ตอนนี้เรามาที่ วัดอะไรนะแอดมินอะไรงานหน่อยวัดอะไร
สวัสดีครับพี่น้องนะครับผู้รับชมทางช่องตามห้อยอารยธรรมครับ วันนี้เรามาอยู่ที่วัดศรีโคมคำ นะครับอำเภอ
เมือง
เมืองจังหวัดพะเยานะครับ วัดศรีโคมคำอยากให้ ทุกท่านได้ดูนะครับ ไปเบิ่งพี่น้องนะครับภายในบริเวณนี้นะครับรู้สึกว่า อันนี้จะเป็นวัดศรีโคมคำพระรามหลวงนะครับคล้ายๆกับวัดหนองแวงพระรามหลวงจังหวัดขอนแก่นของเรานะครับ แต่ว่าก็จะไม่ใหญ่เหมือนกับวัดหนองแวงของจังหวัดขอนแก่นของเรานะครับเดี๋ยวจะพาไปดูพระพุทธรูปนะครับที่องค์ใหญ่
วันนี้เราเตรียมอะไรไปไหว้ด้วยเนี่ย
ใหญ่มาก
นี่เหมือนดอกกระเจียวเนาะ
อันนี้ก็จะเป็นเทียนอะไรนะที่
เทียนวันเสาร์คาถาเฉพาะวันเสาร์
เทียนประจำวันเกิด นะครับแล้วก็จะมีดอกไม้ธูปเทียนนะครับไปสักการะไหว้
วันเกิด ดอกเหมือนดอกกระเจียวเนาะ ดอกอะไร
ไม่รู้ดอกอะไรเหมือนกับดอกกระเจียวหรือเปล่า
อยู่ที่ดอกกระเจียวเนาะไปตามไปดู
เดี๋ยวจะพาไปดู ตามมาเลย
ตอนนี้ เราไม่เคยได้มา เราก็ได้มาตะลึงกับ สิ่งที่เราไม่เคยเจอแล้วก็เป็นบารมีล้นพ้น ที่เราเข้ามากราบนมัสการ นะครับเรากำลังเดินเข้าไปนะครับ อันนี้บรรจุแผ่นทอง นี่ ตัวนี้จะบรรจุแผ่นทองมันเขาเขียนชื่อลงไปหรือเปล่า เขียนชื่อแล้วก็ยัด เขียนชื่อลงให้หน่อย ตอนนี้ถ้ามาวัดนี่ก็จะให้เขียนชื่อนามสกุลนะครับ ชื่อนามสกุล ต่อโชคต่อดวงชะตาในแอดมินกำลังเขียนนะครับแอดมินกำลังเขียน นะครับมาที่นี่ท่านก็มีแผ่นทองให้เขียนแล้วก็เขียนแล้วก็พร้อมปัจจัยท่านจะเอาแผ่นทองนี้ไปหล่อ นะครับเอาไปลงหล่อเป็นวัตถุ
เอาไว้ตรงไหนอ่ะ
นี่เขาใส่เป็น
นี่เหรอ
แล้วเราก็จะมีเทียนประจำวันเกิด
เกิดวันที่
6 เมษา
6ตรงกับวันอะไรวันเสาร์
เสาร์
เดือนเมย
2500 เดือนเมษา
2500ปีอะไรนะ
ปีละกา
ปีคศอะไร
2500
คศ
ไม่ต้องคอสอหรอก
โอเค
อนุโมทนาสาธุแล้วก็ เนี่ยเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราไม่เคยมาบารมีล้นพ้น
เป็นพี่น้องอยากให้มาเบิ่งครับเพราะว่ามันเป็นอารยธรรมของเมืองเหนือและที่สำคัญมีอารยธรรมต่างๆที่ แตกต่างจากภาคอีสานบ้านเรานะครับ อยากให้มาดูนะครับพี่น้อง นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูข้างในครับ เราไปดูเลย อันนี้ก็คือดอกไม้ธูปเทียนที่เรานำมาไหว้นะครับ
นี่เป็น
พี่น้องเบิ่ง สะอ่อนแห้งนะครับ ไปแต่ส่วนไปไหว้ก่อนเดี๋ยวจะพา ปาดพี่น้องครับ อ่อนซ่อนแห้งอ่อนซ่อนหลายครับ เหลืองอลามงามตาจริงๆพี่น้องเลย พระเจ้าตนหลวงทุ่งเอี้ยง เมืองพะเยานะครับพี่น้อง นี่นะครับ พระเจ้าตนหลวงทุ่งเอี้ยงเมืองพะเยา นี่นะครับ
อาจารย์ก็เขียนเรียกไปจุดตรงไหนก็ไม่เขียน
อันนี้เจตนาของเรามาก็คือมาทำบุญ นะครับเราจะเที่ยวเฉพาะวัด นะครับพี่น้องตามที่เรามา เริ่มแรกก็จะเริ่มต้นที่วัดผาซ่อนแก้วก่อนแล้วก็มา วัด วัดพระธาตุช่อแฮ นะครับแล้วเราก็มาวัดที่นี่นะครับวัดศรีโคมคำจังหวัด แพร่จังหวัดแพร่ จังหวัดพะเยานะครับตอนนี้อยู่ที่จังหวัดพะเยานะครับ
ร่างกายสังขารลูกหลานบริวารได้มีบารมีอย่างล้นพ้น
นะครับอันนี้ก็เลยอยาก
เทียนไปจุดด้านนอก
ดอกไม้ธูปเทียนเอาไว้ที่นี่ ดอกไม้ไว้ที่นี่ดอกไม้ไว้ที่นี่
ดอกไม้
เดี๋ยว
พระเจ้าตนหลวงพ่อทุ่งเอียง
อธิษฐานขอพรก่อนนะครับ อธิษฐานขอพรก่อนนะครับ
ให้ได้ยินเสียง ไม่ได้ยินเสียง มาตั้งกวงตั้งไกลพี่น้องอธิษฐานขอพรขอบารมีบ่ขออย่างอื่นดอก ขอความสุขขอความเจริญขอสังขารร่างกายอยู่ดีมีแห้งขอการของาน ให้ลูกหลานบริวาร ได้ทำมาหาอยู่หากิน ผู้ที่มีความซื่อสัตย์สุจริต ก็ทำมาหาอยู่หากิน อย่าติดขัด อย่าขัดสนอย่าจนใจ นะครับ สีทอง สีทองสวยงามทั้งพระองค์เลยนะครับทั้งองค์เลย องค์สูงมากนะครับสีทององค์สูงมากเลย ใครยังไม่มาก็ถ้ามีโอกาสก็มาแวะเยี่ยมเยือนนะครับ วัดโคนคำ เป็น ของโบราณหาดูได้ยากนะครับ ทางภาคเหนือ จังหวัดพะเยา ครับ
แล้วก็ มาขอพรให้ สุขภาพแข็งแรงครับให้ แคล้วคลาดจากภัยพยันอันตรายต่างๆให้การงานธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองราบรื่นอย่าได้มีอุปสรรคในการทำงาน นะครับธุรกิจการงานก็เปิดให้ทุกสิ่งทุกอย่างได้ประสบความสำเร็จนะครับ
สมกับความตั้งใจอย่างมากบ่เนี่ย
คือที่เรามาวันนี้ไม่ได้ว่าจะไปเที่ยวห้างเที่ยวที่ไหนครับตลอดระยะเวลาที่เราผ่านมาหลากหลายจังหวัดเราจะแวะวัดหมดทั้งสิ้น นะครับไม่ได้แวะที่ไหนเลยนะครับ
ทำบุญอย่างเดียว
ทำบุญอย่างเดียวนะครับ นี่คือเป็นทริปของเราที่มาในวันนี้นะครับ
ครับ ตอนนี้เราก็จะไปจ
เราจะไปปิดทองอุยู่ข้างนอก
ด เทียนปิดทองข้างนอก ขอพรขอบารมีนะครับก็เทียนนี้ก็เป็นเทียนวันเสาร์
เป็นวัดที่สวยงามอีกวัดหนึ่งนะครับ อยากให้ทุกคนมา
ตอนนี้ท่านกำลังอัญเชิญพระศรีอริยเมตไตรหรือเปล่าวะเนี่ย พระแก้วมรกตหรืออะไรเนี่ย ท่านกำลังอัญเชิญมาพอดีพอดีเลย นี่นะครับ ท่านกำลังอัญเชิญเข้ามาพอดี พระศรีอริยเมตไตรเอาจริงๆด้วยใช่ไหมเนี่ย โอ้สวยงามมากเลยเนี่ย
พระศรีอริยเมตไตร
พระศรีอริยเมตไตรเนี่ยสวยงามมากเลย นี่นะครับ
ปิดทองตรงไหน
ปิดทองนี้
อ๋อนี่
อันนี้ก็จะทำบุญพระประจำวันเกิด นี่ตรงนี้ท่านจะ ตรงนี้จะ จุดธูปเทียนน้ำมันตะเกียง
เราไป ปิดทองนี่นี่ปิดทองตรงนี้ก็ได้ปิดทอง
เอานี้ตอนเดี๋ยวจะไปจุดเทียนนี้
อะ อะไรวะมันพูดอะไร
มา
มา อันนี้จะเป็นเครื่องดูดควันนะครับ ดูดควันออก เวลาจุดธูปจุดเทียนมันจะไม่ได้ควันนะครับ
มันก็จะมีวันเสาร์เนี่ย วันเสาร์ก็จะมีคาถาในวันเสาร์เนี่ย
อืม อืม
โสริตัง มัสสมิงจะ โสริตัง คุณนังโส รินตัง ธัมมิกังโสรินตังมัสสมิง จะสังฆนังสัพพะโรคาภยังภวันมิยะ เจยังภวันตุเมสาธุสาธุสาธุ
ทำไมไม่จุดใกล้ๆกันนะจุดทางนี้สิ เออ นี่นะครับ
ขอให้ธูปเทียนขอให้แสงสว่างแห่งชีวิต สำหรับทุกท่านทุกคนที่ได้ชมคลิปนี้ก็ขออธิษฐานเอาใครไม่ได้มาเราก็อธิษฐานขอพรขอบารมีให้ FC ของเรา แฟนคลับของตามฮอยอารยธรรมแล้วก็ท่านที่ ร่วมสร้างบุญสร้างกุศลก็ขอให้ได้อานิสงส์แห่งการ อัญเชิญสาธุมาดูตรงนี้สิ มาดูเลขตรงนี้มาดูหน่อย
อะไร
อันนี้ 65 265นี่ไง
ว้าว 6 6
265
6 6
256
อ่ะ ถ่าย
นี่
ก็จะจุดเทียน เทียนก็คือ แสงสว่าง ที่จะทำให้เราได้มองเห็น
เห็นไหมนะครับจุดเทียน เทียนนี้เราบูชามานะครับเทียนเราบูชามา นี่ เรามาส่องกันก่อนนะครับ ส่องตัวดีกำลังเห็น อยู่นะครับเนี่ยส่องตัวดี นี่ดูดีๆนะครับ เห็นเลข2ชัดเจนนะครับ เลข2เลข6เลข6นี่ เลข2เลข6เลข6เลข2เลข5เลข6เลข2เลข6เลข6เลข2เลข5เลข6นะครับเอาโอเคโชคดีนะครับถือว่ามาขอพรขอบารมีแล้ว คลิปนี้ก็ขอให้ท่าน จงบังเกิดโชคลาภ ปิดให้หน่อย
เราจะเป็นผู้ปิดทองหลังพระนะครับ
ปิดบาร์ให้หน่อย
เราจะเป็นผู้ปิดทองหลังพระ
ปิดบาร์ให้หน่อยโอเค นะครับคลิปนี้ก็ถือว่าเปิดโชคให้ท่านแล้วได้เห็นแล้วนะครับ2 6 6 2 5 6เห็นแล้ว คลิปนี้ก็ถือว่า ก่อนที่เราจะเปิดโชคนะครับ
ขอผลบุญนะครับจง พลาแก่พี่น้อง
เอา
สุขสุข
หันหน้าไปทางนู้นเอา ขอเลยนะครับคลิปนี้ปิดเลย
เอาละนะครับคลิปนี้ก็พาทุกท่านนะครับมาชม นะครับในส่วนของพระพุทธรูปนะครับที่ องค์ใหญ่นะครับสีเหลืองอร่ามงามตานะครับที่วัดศรี
สี
ที่วัดศรีโฮมคำวัดศรีโคมคำ นะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะลงให้ท่านได้ดูได้ชมอีกนะครับจะเป็นที่ไหนนั้น
ท้ายคลิปเปิดโชค
คอยติดตาม
โอเค
นะครับตอนต่อไปก็แล้วกันโอเคครับผมสวัสดีครับ
ครับ